ตาม ว่ารักในรัก ตกใจหมดเลยยิ่งแก่ๆอยู่
มาแล้วครูง้อไม่มา
เออ
อยู่ไหนกันน่ะ
หลับหมดแล้วครับ
อะไรตื่นตื่นตื่น
นี่ค่ะ
เฮ้ย
น้องนี่
หลับกันเดือดเลยอ่ะขอ
ตื่นแล้วตื่นแล้วดี
เป็นไงมั่ง
สลบสลาย
มาพี่ไอ้
ตื่นมาก็เก็บฟันก่อนเลยนะ
นอนกินนอนเงี้ย
เคาะแล้วก็ไม่มี react แล้ว
นอนเงี้ย ตาตื่นตื่นล้างหน้าล้างตาก่อนไหม ไม่มีเสียงตอบรับ
อ่ะไปล้างหน้าล้างตาก่อนไปแล้วไปรวมกันตรงกลางไปลูกป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะตื่น
นี่
โซ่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 
ยังงงอยู่นึกว่าฝัน
เสื้อรองเท้าเลยเหรอ
อะไรนะ
เสื้อในคู่รองเท้าในคู่ยังอยู่ไหน
แม่ลูกเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนเหรอ
เหมือนแม่ลูกแม่ลูก
เธออย่าเสียใจดีเนี่ย
อะไรล่ะ
แท้